สวัสดีครับพบกันเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับช่างติ๊กวันนี้มาดูเครื่องอุลตร้านะครับ เครื่องอุลตร้าโซนิกนะครับ ในการทับสาย ตรงนี้ทับสาย สายยางนะครับยางต่างๆ เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย พวกสายเชือกชั้นในหรือว่าสายที่เกี่ยวกับ ชุดออกกำลังกายนะครับตัวนี้ เป็นระบบเครื่องอุลตร้านะครับ ตัวนี้ อ้าวทำไมเร็วอ่ะไง
อืมมันไม่เร็ว
ร้อนจัดอ่ะพลิกด้านเลย เดี๋ยว ดึงดึงแรงๆมันขาด
ครับ
เห็นไหมครับสวยงามครับตัวนี้ เป็นเครื่องอุลตร้านะครับตัวนี้ เนี่ยลูกค้าที่หาหาหาวันนั้นนะลูกค้าหาตัวนี้แหละยังไง หาตัวนี้เลยแบบนี้เลย หาไม่ได้ลูกค้าจะเอาตัวนี้แหละ
ไม่ได้หรอกมือสองไม่ค่อยมีขายต้องมีแต่ของใหม่
เหรอแล้วนี่ดูให้หน่อยดิใคร แน่นอนครับ นะครับจนใยขาดทำนะครับ
อืม
อืมโอเคครับเป็นเครื่องอุลตร้านะครับดูเป็นความรู้นะครับแบบนี้ลักษณะนี้ครับออกมาลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตามรูปแบบของโมนี่นะครับ อ่า เอ